ทันใดน,นั้นเจ้าสิลล่าก็ทะลวงออกมาจากผืนมันบทขยี่ทหารหน,นีจนแบนเป็นกล้วยปิ้งอีว่ายิงหัวรบถล่มสิลล่าตามด้วยกระหน่ำยิงปืนกลกลาดใส่ไม่หยังแต่ก็ไม่คนาผิวมันเลยสักนิดอีวากระหน่ำยิงถล่มอย่างบ้าคลั่งจนเจ้าสินล,ล่าดำดินหนีไปแล้วสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่แมวบางสปอยเมื่อเผ่าพันเอเลียนโจมตีมนุษย์ โดยการทําให้เหล่าสัตว์กลายเป็นไคจู่คลั่งก่อให้เกิดเป็นสงครามระหว่างสองไคจูยักษ์กับเอฟเ s อร์ซัสมอนเตรเรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้นเราไปชมสปอยล์พร้อมกันเลยครับที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้คือโครงการอวากาศลับสุดยอดที่อเมริกากับโซเวียตร่วมมือทำกันอย่างลับๆเพื่อที่จะติดต่อกับสิ่งมีชีวิตทงภูมิปัญญาที่อยู่นอกโลกพวกเขาส่งสัตว์ออกไปนอกโลก ส่งไปหลายสปีชีหนึ่งในนั้นคือชิมแปนซีชื่ออับราฮัมแต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดไม่มีอะไรติดต่อกลับมาทั้งนั้นยานของเหล่าสัตว์ที่มนุษย์ส่งไปลอยหลุดวงคอจรไปไกลจนจับสัญญาณไม่ได้และหายไปในอวากาศสุดเวิรงหวงังเวลาต่อมาผ่านมา30ปีแล้วจูๆ่ๆนาซาก็ตรวจพบ หนึ่งในยานอาวกาศที่หายสาบสูญไปเมื่อ30ปีที่แล้วมันดิ่งลงมาด้วยความเร็ว28,000ฟุตต่ตอหวิก่อนจะดิ่งมงโลกแถวแถวซานเวสเคาตีสัตว์ที่อยู่ในยานยังมีชีวิตและมันทะลวงยานออกมาแล้วทันทีที่เพนทารอนรู้เรื่องพวกเขาส่งทีมของดรเมอร์ฟีไปเก็บกู้สัตว์ที่อยู่ในยาน กว่าจะไปถึงก็เช้าแล้วในขณะกำลังสำรวจนั้นพวกเขาก็เจอลิงตัวใหญ่ยักษ์ลิงยักษ์บทขยี้ทหารจนกลายเป็นปุ๋ยมะม่วงก่อนจะโดนยิงยาสลบใส่จนสลบเมือดนไปแล้วเมอร์ฟี่รู้จักเจ้าลิงตัวนี้มันคืออับราฮัมชิมแปนซีที่ถูกส่งออกไปนอกโลกเมื่อ30ปีที่แล้วจากการตรวจสอบพวกเขาอย่างพบสะสารลึกลับที่ไม่ได้มีอยู่ในตารางธาตุของมนุษย์อยู่ในยานอวากาศด้วย สาสารตา่างเดาวนี้อาจเป็นต้นเหตุทำให้อับราหัมกลายเป็นลิงยักษ์ทุกคนมัวแต่จดจ่ออยู่กับลิงยักษ์โดยที่ไม่รู้เลยว่ากระป๋อมทะเลทรายตัวนี้ขมอบสาสารต่างดาวเข้าไปแล้วอีกด้านหนึ่งที่แลบจากการสังเกตการก็พบว่าอับราหัมยังตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ยาสลบทํามันหลับได้เพียงไม่กี่นาทีมันก็ตื่นแล้วกลับมาคลุ้มคลั่งกองทัพไม่มีทางเลือกจะปล่อยให้มันหลุดออกไปไม่ได้พวกเขากะจะกําจัดมันทิ้งแต่อีวากับเมอร์ฟี่ก็พยายามห้ามเมอร์ฟี่เปิดระบบร่มแก๊สนั้นจึงทําให้หลิงยักษ์สลบไปอีกรอบพวกเขายังคุมสถานการณ์ได้30ปีก่อนที่อับราฮัมจะถูกส่งออกไปนอกโลกเมอร์ฟี่ผูกพันกับมันมาก และเธอดีใจมากที่อับราฮัมกลับมาแบบมีชีวิตแม้ตอนนี้มันจะกลายเป็นไขจูลิงยักษ์ไปเสแล้วอีกด้านหนึ่งที่ยานอาวกาศกองทัพส่งทหารมาเฝ้าไม่ให้มีใครมายุ่งมันเงียบและน่าเบื่อมากทหารนายนี้จึงเข้าไปสำรวจในยานเล่นๆท่านใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคำรามอยู่ข้างนอกโผล่ออกมาดูปุ๊บเขาก็ต้องช็อกเพราะมันคือไคจูตัวใหญ่ยกักษ ทหารรีเพนกลับไปที่รถแต่เขาก็โดนไคจูยักษ์ขมือบไปเซะแล้วโดยกล้องวงจรปิดถ่ายติดแค่ส่วนหางของมันเท่านั้นเจ้าตัวนี้ก็คือกระปอมทะเลใสที่ขมือบสะสารต่างดาวเข้าไปเมื่อตะกี้และตอนนี้มันกลายเป็นซินล,ล่าไปเซะแล้ว่วยของดตรเมอร์ฟีจึงมาสำรวจที่ยานอีกรอบแต่เจ้าซินล,ล่าก็หายไปแล้วเป็นเวลาเดียวกับที่เพนตากอนตรวจพบสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์อยู่ทางทิศตะวันตกของตำแหน่งนี้ เขาสั่งให้ด็อกเตอร์เมอร์ฟี่ตามไปสำรวจที่นั่นอีกด้านหนึ่งที่แลบอีวาพบว่าส,สาสารต่างดาวไม่สามารถอยู่ในหลอดแก้วหรือภาชนะอื่นๆได้มันกำลังตุยอย่างช้าๆแต่สสารต่างดาวที่อยู่ในตัวลิงยักษ์กลับมีชีวิตอยู่ได้นั่นแปลว่ามันจำเป็นต้องมีโฮสต์จำเป็นต้องอยู่ในสิ่งมีชีวิตและเพื่อรักษาส,สาสารต่างดาวที่แสนจะมีค่าอีวาจึงสั่งให้ฉีดส,สาสารทั้งหมดเข้าไปเก็บในตัวลิงยักษ์ ทางด้านทีมของดรเมอร์ฟีที่แกะรอยตามเจ้าซิลล่าก็พบว่าเจ้าซิลล่าทำลายรางรถไฟจนพังยับมันใช้กล่งเล็บตะบบรถแล้วเหวี่ยงรถไฟทิ้งยังก็เหวี่ยงรถของเล่นทีมของดรเมอร์ฟีขาดการติดต่อไปครึ่งชั่วโมงแล้วอีวาจึงขับห่อไปช่วยห่อลำนี้ติดตั้งอาวุธยุดโธรกร่อ์ไว้เพียบเธอบินตามหาจนในที่สุดก็พบทีมของดรเมอร์ฟี ท่านใดนั้นเจ้าสินล,ล่าก็ทะลวงออกมาจากผืนมันบทขยี่ทหารนายหน,นีจนแบนเป็นกลวยปิ้งอีวายิงหัวรบถล่มสินล,ล่าตามด้วยกระหน่ำยิงปืน,นกลกลัดใส่ไม่หยังแต่ก็ไม่คนาผิวมันเลยสักนิดอีวากระหน่ำยิงถล่มอย่างบ้าคลั่งจนเจ้าสินล,ล่าดำดินหนีไปแล้ว อีว่าช่วยชีวิตพวกเมอร์ฟี่จากลักษณะทางกายภาพพวกเขาจึงสรุปได้ว่าเจ้าศิลล่าคือกระปอมทะเลายที่ขมอบสสารต่างดาวเข้าไปไม่ผิดแน่อีกด้านหนึ่งที่แลบ็บหลังจากได้รับสสารต่างดาวเข้าไปเป็นจำนวนมากทำให้เจ้าลิงยักษ์ยิ่งคลุ้มคลั่งมันทำลายแล็บจนพังยับและหลุดออกไปแล้วจะต้องรีบจับมันให้ได้ก่อนที่สองไคจูยยักษ์จะทำลายเมืองจนพังพินาศ ทางกองทัพส่งหน่วยทหารออกไปไล่ล่าโดยในขณะทำการสำรวจอยู่นั้นอีวาเธอสารภาพว่าสาเหตุที่อับราฮัมกลุ้มคลั่งนั้นเพราะเธอฉีดส,สารต่างดาวทั้งหมดเข้าไปในตัวอับราฮัมมันทำให้ด็อกเตอร์เมอร์ฟี่โกรธมากเธอจึงปลดอีวาออกจากปฏิบัติการนี้ ทีมของดรเมอร์ฟีทำการค้นหาอับราฮัมจนในที่สุดก็เจอมันแล้วพวกทหารปาระเบิดโจมตีแต่กลับยิ่งทำให้มันคลุ้มคลั่งขนาดปืนไฟยังทำอะไรมันไม่ได้มันเหยียบทหารจนแบนเป็นกล้วยปิง้งก่อนจะหนีไปอีกแล้วเวลาต่อมาดรอเมอร์ฟีตรวจพบล้ำแสงลึกลับที่มองด้วยตาเปล่าไม่ได้มันถูกยิงออกมาจากกาแล็กซีแอนโดรเมดา เมื่อตรวจสอบที่มาของลำแสงพวกเขาก็พบยานเอเดลียนที่ซุ่มอยู่นอกโลกมันใช้ลำแสงนี้ควบคุมสสารต่างดาวในตัวเจ้าศิลาและลิงยักษ์เพื่อคอนโทรลสองไคจูยักษ์ให้ทำลายโลกมันกลายเป็นสงครามระหว่างดวงดาวไปซสแล้วสถานการณ์ตอนนี้ร้ายแรงมาก จนเพนตากอนต้องขอร้องให้พ่อของดอกเตอร์เมอร์ฟี่มาช่วยเพราะคุณพ่อคือนักวิทยาศาสตร์ที่ควบคุมโคลงการน,นี้เมื่อ30ปีที่แล้วและเป็นนักวิทย์ชั้นแนวหน้าน่าจะรู้วิธีรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้โดยตอนนี้ยานเอเลียนกำลังตรงมายังดาวโลกมันกรจะเปิดศึกโจมตีพร้อมกับสองไขจูยักษ์คุณพ่อบอกว่าเราต้องทำลายลำแสงที่เอเลี่ยนใช้คนโทรลไขจูให้ได้เป็นทางเดียวที่เราจะชนะ คุณพ่อเคยคิดค้นเครื่องรบกวนสัญญาณจากดาวเทียมมันน่าจะนำมาประยุกต์ได้ทางเพนตากอนจึงสั่งให้ทหารนำเครื่องรบกวนสัญญาณนี้ไปติดตั้งไม่นานนักสองไครจูก็โผล่มาแล้วกองทัพจะต้องท่วงเวลาจนกว่าเครื่องรบกวนสัญญาณจะพร้อมโดยในที่สุดลิงยักษ์ก็หลุดจากการคอนโทรลของเอเลียน แต่นายพลไม่ฟังใครทั้งนั้นเขาสั่งให้กองทัพยิงหัวรบถล่มอย่างต่อเนื่องกองทัพยิงหัวรบไปโดนเครื่องรบกวนสัญญาณจนพังพินาศนั้นจึงทำให้เอเลีน่นกลับมาคอนโทรลสองไคจูได้อีกครั้งโดยคุณพ่อบอกว่าพ่อยังมีเครื่องรบกวนสัญญาณอีกเครื่องเป็นเครื่องโปรโตไทยอยู่ในรถตู้อยู่ไม่ไกลจากที่นี่พวกเมอร์ฟี่จะต้องรีบไปที่นั่น เพื่อเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณอีกครั้งในขณะเดียวกันก็ต้องคอยหลบเจ้าซิล่าด้วยพวกเมอร์ฟี่มาถึงลานจอดรถและในที่สุดก็เจอรถของคุณพ่อและทําการเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณอีกครั้งมันได้ผลมันทําให้ลิงยักษ์หลุดจากคอนโทรลของเอเลียนแต่มันกลับไม่ได้ผลกับเจ้าซิล่ามันยังคงรุมคลั่งและมันขมือเพื่อนของเมอร์ฟี่เข้าไปแล้วเจ้าซิล่าคำรามลั่นมันกำลังจะฆ่าเมือฟี่ ทันใดนั้นลิงยักษ์ก็โผล่มาช่วยแล้วเข้าปะทะกับเจ้าสิลล่าสองอสูรยักษ์กอดรัดฟัดเวียงกันอย่างบ้าคลั่งเจ้าสิลล่างับคอลิงยักษ์ในขณะที่ลิงยักษ์กำลังแย่อีวาก็โผล่มาเธอขับหอกพุ่งชนเจ้าสิลล่าจนระเบิดตุ่มเธอยอมสละชีวิตเพื่อช่วยลิงยักษ์ลิงยักษ์จึงอาศัยจังหวะนี้พุ่งเข้าประชิด และหักคอเจ้าสินลาจนสู้ขิดไปเป็นที่เรียบร้อยโดยทางกองทัพก็ยังไม่หยุดป่าพวกเขายัางคิดจะยิงทล่มลิงยักษ์แต่ทางเพนทากอนก็โทรไปห้ามลิงตัวนั้นเป็นฝ่ายมนุษย์กองทัพจึงยอมถอยทัพและจากการตรวจสอบก็พบว่ายาดอวกาศของเอเลี่ยนก็บินหนีไปแล้วด้วยในที่สุดมนุษย์ก็เป็นฝ่ายชนะโดยเพนทากอนมอบหมายให้ด็ตรเมอร์ฟีและคุณพอ่อดูแลและศึกษาอับราหัม ือเตรียมรับมือกับพวกเอเลี่ยนที่อาจจะมาในอนาคตก็จบกันไปแล้วครับกับ Monster. เอฟเ s อร์ซัสมอนเตอพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบงังหรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้หน้องๆก็สามารถจิ้มปุ่มซุปเปอร์แทงได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแต่ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมานาที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย